สวัสดีครับ อยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับประตูมิติในวันนี้ครับก็จะเป็น Loot Subscription นะครับก็จะได้รับไอเทมหรือเงินฮะแบบสุ่มในทุกๆด่าน สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย
My joy endures.
Augment ชิ้นแรกนะฮะมีเป็นซาเลเกตที่เพิ่มผลในการเพิ่มความเร็วนะครับและก็ได้รับต้าน ซี ซี สิบ วินาที ซึ่งเราจะมีตัวที่น่าใส่ก็จะเป็นนิล่านะฮะไม่รู้ว่าในตอนนี้เอามาแบกได้หรือเปล่า ก็ไอเทมมีเป็น Hand of Justice มาช่วยดูดเลือดก็อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะผมมีนิล่าสองตัวอาจจะไปเน้นทาง Warrior Eldritch ส่วนชามที่ออกมาเป็น Target Dummy เนี่ยครับได้มาฟรีเลยอ่ะโอ้ ตำราคุณสมบัติครับมาเลือก Emblem หรือภาษาที่เรามีอยู่นะฮะก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีภาษาที่เปิดและไม่เปิดรวมกันห้าหรือหกเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับมันถึงจะมีโอกาสออกที่เราเล่น แต่ถ้าเรากดใช้เลยครับมันจะเป็นการสุ่มทั้งหมดนะต้องมีอย่างน้อยห้าหรือหกอะผมจำไม่ได้ซึ่งจะมีอยู่หนึ่งอันฮะที่เราเล่นหรือพอจะมีอยู่ในทีมเลยครับอ่ะเดี๋ยวผม mark Eldritch ไว้ก่อนอาจจะเล่นทาง Eldritch ก็ได้รอดูว่าตำราคุณสมบัติให้เป็นอะไร หรืออีกทางเลือกหนึ่งครับผมอยากได้ Vanguard อยู่เหมือนกันนะครับ Vanguard มันจะช่วยในเรื่องของค่าความถึกทนนะซึ่งนิล่าเนี่ย skill ก็พอจะมีโล่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ยืนได้นาน ซึ่งก็จะมีเวอร์วิกครับเอาลงไปฮะตอนนี้ก็หกภาษาแล้วนะฮะเปิดแล้วไม่เปิดแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับหลังจากที่จบรอบนี้นะ ซึ่งก็มีคนเปิด Witchcraft มาแล้วนะครับทำเป็น Emblem มาแล้วก็ใส่ Ionic Spark ฮะซึ่ง Ionic นี้ฮะก็ได้จาก Augment นะครับเพิ่มผลการช็อตเพิ่มผลการลดต้านเวทครับเป็นสามช่องรอบตัวแล้วก็ไม่ไหวฮะแพ้ไป โอเคฮะมาลองดูกันครับมันจะอยู่ในช่องแรกเลยครับและก็เรียบร้อยฮะ <laughs> มีเป็นฟอสซึ่งฟอสเนี่ยผมมีอยู่อันสุดท้ายเลยไม่ค่อยน่าเล่นสักอย่างอย่างนี้ก็ Witchcraft ครับซึ่งซ้ำกับอีกทีมหนึ่งฮะที่เขาเล่นละอ่ะหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนเผื่อว่าจะได้เปลี่ยนนะครับอยากเล่น Eldritch มากกว่าอยากใช้นีล่านะฮะซึ่งถ้าเล่น Witchcraft เซตไอเทมนี้มันจะอยู่ที่นู่นแหละฟิโอราครับไกลไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนรอดูว่ามี Reinforcer ไหม ทีมนี้เป็นโคโดนะครับมาเข้าคู่กับฟอสได้อยู่ว่ามีเป็นซิเลียนไอเทมใหญ่ๆก็จะเป็นลาซิเฟอร์นะฮะนี่คือรีบสแปมไอเทมมาเนื่องจาก Augment นะครับก็เลยต้องใส่ไข่มาก่อนเพื่อเอา เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมแล้วก็เรียบร้อยฮะชนะไป ไอเทมเพิ่มเติมในรอบนี้ฮะหยิบมาเป็นธนูครับเผื่อว่ามาทำเป็นไททัน ซึ่งก็ได้นิล่ามาด้วยครับก็ได้มาเป็นสองดาวเรียบร้อยเลยส่วนชามฮะคริสตัลบอลนะครับก็ได้รับผลในการเปิดเผยคู่ต่อสู้ฮะ ทีมนี้แฟรี่มาฮะมีเป็นพรีเซเวอร์ด้วยทำ Blaster มานิดหน่อยฮะให้กับทิซาน่าครับแต่ยังหนึ่งดาวล้วนๆอยู่นะเรามีนิล่าสองดาวก็เรียบร้อยฮะชนะไป เว้นมาอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด Warrior เลยครับ ตอนนี้ผมติดแนวหน้าฮะแนวหน้าคือแบบมีแค่เอลิสหนึ่งดาวฮะยืนเหงาเหงาอยู่คนเดียวอ่ะลองดูฮะไหวไม่ไหวเปิด Warrior มาแล้วครับก็บวกในเรื่องของ damage amplify กับดูดเลือดเพิ่มเติมทางขวาเกวนของเรากำลังจะแตกพ่ายครับดูดเลือดกลับมาไม่ทันไอเทมไม่มีฮะเรียบร้อยหายไปอ่ะดีล่าเก็บไปได้เล็กน้อยเลือดยังเสียไม่เท่าไหร่แต่เวยนี่ก็คือทางเวทมาเราไม่มีอะไรกันเวทเลยนะครับไททันก็ไม่มีแล้วตอนนี้ซาเดกิทำงานฮะตีได้เร็วกันซีซีได้แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป ไอเทมเพิ่มเติมฮะไม่มีเสื้อเลยครับไม่มีอะไรมาทำไททันเลยแย่จริง เข้าสู่รอบ สามขีดหนึ่งฮะรูท subscription มาฮะทำให้เราได้รับลินฟอร์เจอร์นะอ่าเดี๋ยวมาสุ่มกันฮะตอนนี้ชาร์ปก็ได้สุ่มฟรีเพิ่มเติมมาสองครั้งนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนไว้สุ่มตอนเวลหกฮะนิล่าสามดาวส่วนตอนนี้มาลุ้น emblem กันดีกว่าฮะว่าจะออกมาเป็น Eldritch หรือเปล่าซึ่งเราจะเอาคาถาแล้วกันฮะไปเปลี่ยนด้วยอยากได้เสื้อฮะ โอเคฮะสวยครับได้มาแล้วหนึ่งขาดอีกสอง <laughs> อีกเยอะเลยนะฮะทำ Eldritch สิบนี่คือต้องหาตราถึงสามอันเลยฮะลองดูใน augment ครับว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าส่วนในรอบนี้ครับเจอกับ mage ฮะ mage มาเป็น emblem มาเป็น augment เลยน่าจะยิงยาวแน่นอนครับด้านหน้าก็จะมีเป็นเวกฮะกากอยมาแล้วผมไม่ได้เสื้อหรอเมื่อกี้โหได้ธนูไฮะธนูสองอันเลยไม่สวยเท่าไหร่ฮะดิล่าเราไม่มีอะไรช่วยยืนเลยครับ Bloodthirst ก็ไม่ได้ใส่ฮะไม่มีของที่ทำ Bloodthirst ได้ก็เป็น Hand of Justice ฮะทำให้ไม่มีโล่เพิ่มเติมขึ้นมาฮะเมื่อตอนใกล้ตาย Eldritch มีไหมอยากได้ augment เพิ่มตรา Eldritch ครับ augment ระดับโกฮะก็มีอยู่นะถ้าจำไม่ผิดส่วน skill ได้โล่ขึ้นมาฮะดีล่าก็ mana เยอะฮะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สุ่มทิ้งไปแล้วก็ไม่เจอฮะ Eldritch อ่ะธนูกันอีกครั้งหนึ่งฮะอันนี้ได้ความเร็วมาด้วยฮะมีผลทั้งทีมครับแล้วผมชอบเอาดิล่าเนี่ยใส่กุนซูตอนนี้ไม่มีกุนซูก็เป็นซาเลเกะที่เพิ่มความเร็วได้แล้วก็ augment เพิ่มความเร็วเพิ่มเติมเข้าไปอีกฮะแต่เสียแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเสื้อสักตัวฮะทำไททันเลย เดี๋ยวเก็บสุ่มฟรีไว้สุ่มเวลหกครับจบรอบนี้น่าจะไปหกได้ครับและก็เจอกับซูก้าคราฟกับวูคองซูก้าคราฟซึ่งวูคองนี่คือได้ดีมาด้วย augment มาฮะทำให้มีโอกาสได้สามดาวได้ฮะแล้วก็เก่งด้วยนะฮะ scale damage ตามค่า เอ ดี ละตอนนี้ผมก็ฆ่าวูคองไม่ได้ครับเหมือนว่าจะไม่ไหวแต่ก็ตอนที่ซาเล็กทำงานครับได้ damage ขึ้นมาได้ตีเร็วขึ้นมาฮะตัวสองแสงขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าจะดูดเลือดกลับมาไม่ทันนะอ่ะไหวอยู่ไหวอยู่ มีเป็นนามิมาแล้วนะครับตอนนี้เปิดเป็นห้า Eldritch ได้ละแล้วก็เลเวลหกแล้วนะครับเดี๋ยวสุ่มหานิล่ากันหน่อยดูซิว่ามีคนเล่นไหมนิล่าแต่เท่าที่โดนโดนมาก็คือไม่มีนะฮะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวส่องดูกันอีกทีนึงครับแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีจริงๆนะฮะอ่ะโอเคมันน่าจะสามดาวได้แหละเราอาจจะไม่ลุ้น Eldritch สิบนะเพราะว่าต้องการตราอีกสองอันเลยซึ่งยากมากๆเอานิล่าสามดาวมาแบกก่อนฮะเพื่อความอุ่นใจอ่ะเปลี่ยนตัวหนึ่งบาทกลายเป็นสองบาทแต่ดันได้ซินด้ามาเสียเอลิสไปครับเอลิสยังไม่สองเลยแนวหน้าบางเฉียบฮะนี่ใส่ Shapeshifter ไปขั้นหนึ่งช่วยยื้อนิดหน่อยครับรอบนี้เจอกับซูเกอร์คราฟอีกหนึ่งเทมเปิดมาเป็นสี่เรียบร้อยฮะไปหกได้ครับมีตราอยู่และตอนนี้เราก็เป็น Eldritch ห้าแล้วนะครับตัวบอลไฟเปิดขึ้นมาฮะช่วยโจมตีก็เอาตรงนี้มาช่วยแทงแทนเลยครับอ่ะเรียบร้อยครับเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่นิล่าเราได้ตีโดนหลายตัวซาเลเกะก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่มีตาหลิวเลยฮะแต่ก็ดีแล้วที่ไม่มีเพราะว่าถ้ามีเราจะเสี่ยงนะครับเพราะว่าได้เลือกคู่สุดท้ายเลยฮะมันไม่เหลือให้ผมแน่นอนอะไอเทมฮะอยากได้เสื้อครับเสื้อก็หายไปแล้วนะฮะแย่เลยงั้นก็เดี๋ยวมาเป็นดีล่าเพิ่มเติมฮะไอเทมจะซ้ำซ้อนหน่อยแต่ก็คือมีโอกาสได้สามดาวได้เร็ว โมดิไคเซอร์ฮะมาหนึ่งตัวแต่ก็ไปเจ็ด Eldritch ยังไม่ได้เลยครับดูไอเทมผมฮะ <laughs> ไม่ธนูก็หมัดมีอยู่เท่านี้ฮะส่วนซินด้าก็ไม่ได้เกิดเท่าไหร่ฮะไอเทมไม่ใส่ให้ดีกว่าฮะอาจจะลากไปใส่ให้นามินะอ่ะเดี๋ยวเป็น Shapeshifter ไปก่อนครับแล้วก็มาสุ่มกันฮะหาดีล่าขึ้นสามดาว ได้ charm ฮะมา stun นะหลังจากผ่านไปสิบวินาทีฮะถึงจะได้ stun และก็ซินด้าสองดาว โอเคหาดีล่าไม่ค่อยเจอเลยฮะคนเล่นก็ไม่มีดูซิว่าเราจะเจอเมื่อไหร่เจอกี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมเก็บตังค์ห้าสิบก่อนแล้วกันนะฮะยอมเสียสเวนไปสุดท้ายไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราจะเป็นโบดิไคเซอร์ลงไปเป็นเจ็ด Eldritch ในเลเวลเจ็ดซึ่งก็จะมีเป็น แอส เป็นโบดิไคเซอร์ที่ยังไม่ได้ลงนะครับอ่ะรอบนี้เจอกับแฟรี่สู้ไหวอยู่ฮะ มีเป็นนิล่าฮะมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวแล้วก็รีดฟอร์เจอร์กับรีบูเวอร์ฮะเอาดิเดี๋ยวไปหยิบตราอื่นฮะมาทุบก็ได้เหมือนกันฮะ นิล่าฮะสองดาวสองตัว คาม่าไม่ใช้อ่ะสุ่มกันต่อฮะอีกสามตัวเท่านั้นฮะอีกสองตัวเท่านั้นฮะและก็อีกหนึ่งตัวเท่านั้นครับสวย เอลิสครับเอลิสยังไม่สองเลยผมขายอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมมาขายดีโคไปฮะดีโคเดี๋ยวรอออกอยู่ละรอดีล่าสามไปเวลเจ็ดทำเป็นเจ็ด Eldritch ที่เหลือเป็นวอริเออร์ฮะวอริเออร์สี่เน้นทางดีล่าอะลองดูรอบนี้เจอกับ Shapeshifter นะครับเปิดมาสี่ด้านหลังเป็นเวยฮะเปิดเป็นฟอสเล็กน้อยแล้วมีห้าบาทเป็นนอร่ายูวีแล้วนะครับเวลเจ็ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังมาเวยสองดาวฮะไอเทมฟูฟูแนวหน้าหนาหนามี Shapeshifter เหมือนว่ารอบนี้ผมจำไม่รอดครับไม่ไหวนีล่าเรายังไม่มีเสื้อเลยฮะทำไททันไม่ได้แพ้ไปครับ เป็นแอสเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวสุ่มกันต่อฮะโมดีไคเซอร์ครับมา มีเป็นแอสครับที่เต็มอ่ะเดี๋ยวเคลียร์นีโคออกไปแล้วดึงแอสมาเก็บไว้ครับเผื่อได้สามดาวฮะคาตาลิน่าไม่มีที่ครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันฮะโอเคเคลียร์ที่มาหน่อยแล้วฟิโอร่ามาสองตัวเลย
I never.
ไอเทมยังไม่ได้เก็บเลยครับเพราะว่าช่องค่อนข้างเต็มเดี๋ยวผมมาสุ่มหาตัวก่อนแล้วก็เรียบร้อยฮะดีล่าสามดาวฮะจบ โอ้แล้วมีดุ๊บมาด้วยโอเคแล้วผมได้เสื้อแล้วฮะทำไททันได้ละของดีล่าครบแล้วเลยครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็น Bloodthirst นะแต่ก็ Hand of Justice ดูดเลือดได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่า Bloodthirst ไม่มีกันตายเป็นโล่ขึ้นมาก่อนตายนะครับอ่ะไปที่เวลเจ็ดนะฮะทำเป็นเจ็ด Eldritch ถือว่าไม่เกลือมากนะอยู่ในระดับกลางๆครับพอจะสุ่มเจอไม่ช้าไม่เร็วเกินไปครับรอบนี้ฮะเจอกับโครโนตัวอัญเชิญเราเป็นวอลลีแบร์แล้วฮะเลือดเบิ่มๆมาน่าจะช่วยได้พอสมควรฮะส่วนดีล่าเราก็สามดาวอู่เจอโครโนเข้าไปหยุดเวลาฮะวอลลีแบร์ยังไม่ตายครับดูดเลือดไม่ได้แต่ก็ช่วยแทงได้นะครับอ่ะนามิ skill ฮะทำซีซีเล็กน้อยแล้วก็เรียบร้อยฮะเงี้ยชนะไปครับ Augment สุดท้ายนะฮะ Not Today เพิ่งจะมาฮะผมใส่ไททันเร็วไปหน่อยนะ <laughs> แย่เลยไม่เป็นไรครับผมข้ามไปดีกว่าไปลุ้นว่ามี Eldritch ไหมนะครับอ่า Eldritch ฮะแต่ไม่ใช่ตราครับเป็นไอเทมให้กับตัวอัญเชิญนะฮะซึ่งก็ช่วยได้เยอะมากๆนะอ่ะจัดไป ตอนนี้บริแบร์ของเราก็จะมีไอเทมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วฮะก็จะช่วยได้พอสมควรครับมีเป็นเกวนมาอีกหนึ่งตัวไอเทมต่อไปผมใส่อะไรดีเนี่ยมี Jewel Gauntlet นะครับให้เกวนได้อีกอันหนึ่งควรจะเป็นน้ำตานะฮะทำเป็น Hand of Justice อาจจะยืนไม่ได้ครับแต่ก็นะดูดเลือดเอาเดี๋ยวเป็นสี่ Warrior นะครับก็ลงเพิ่มอีกสองตัวจบที่เวลเก้าทีมน่าจะสมบูรณ์ รอบนี้ฮะเจอกับ mage ครับเป็นเวก้าฮะเปิดพึ่งมาขั้นหนึ่งครับได้มาบิดแคลงฮะทำเป็น mage แล้วเหมือนว่าจะมีเป็นไดอาน่าด้วยฮะไดอาน่า Bloodthirst มาไดอาน่า mage ก็เก่งเคยโดนอยู่แล้วก็รอบนี้ครับวอลลีแบร์เรามีไอเทมฮะ Infinity Force ครับ ที่เหลือผมแค่เก็บตังค์ฮะไปกันที่เวลแปดเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราเก็บยี่สิบฮะเก็บดอกเบี้ยไปก่อน ไอเทมเกวนยังไม่ได้ใส่นะฮะไม่รู้ว่าจะได้สองดาวหรือเปล่าใส่สองดาวก่อนเดี๋ยวให้คนนั้นนะฮะตอนนี้ก็คือรอกันอย่างละตัวฮะฟิโอร่าหนึ่งตัวเกวนหนึ่งตัวไม่สองดาวกันสักทีฮะแล้วก็เจอกับเกวนทีมนี้ฮะเป็นซูก้าคราฟมีเป็นวูคองฮะค่อนข้างหนาเลยสามดาวเรียบร้อยครับใส่เป็นกากอยฮะนามิ stun ไปเล็กน้อยแต่ก็มีลีล่าครับเก็บไปชนะไปฮะ มาลองดูฮะไอเทมครับก็ได้ทั้งตัวเกวนกับฟิโอราเลยฮะซึ่งผมเลือกเป็นเกวนแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องถอดของแล้วก็ บี จี เวลก็ติดพร้อมสร้างให้ได้อยู่ฮะแต่ต้องหาน้ำตาเพิ่มเติมนะเท่ากับว่าผมได้ธนูมาอีกแล้วธนูเต็มไปหมดอาจจะต้องเป็น red buff สักอันหนึ่งแล้วแหละที่เต็มฮะเดี๋ยวทำเป็น Jewel Gauntlet ก่อนครับได้เป็นคลิเดี๋ยวรอน้ำตาอันหนึ่งเป็นดูดเลือดครับการยืนอาจจะไม่มีหรือว่าถ้าเกลือจริงๆเนี่ยเรามีที่ทุบฮะสองอันเลย ผมอยากเก็บที่ทุบไว้ทุบ emblem อ่ะสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะมี emblem อะไรสักอย่างในวงล้อนะฮะเผื่อว่าเอามาลุ้นๆ Eldritch สิบครับรอบนี้ฮะเจอกับวิสคราฟครับคาม่าวิสคราฟสู้ได้อยู่ฮะเคลียร์แนวหน้าไปพอสมควรฮะไปหาแนวหลังได้แล้วครับก็ชนะไปฮะ มากันต่อฮะเก็บเงินยาวๆดีครับเตรียมตัวไปเวลแปดเวลเก้าทำเป็นสี่ Warrior ฮะหรือว่าถ้ามีตราเพิ่มอีกสองอันนี้คือต้องไปสิบให้ได้ฮะไม่งั้นไปสิบ Eldritch ไม่ได้เหมือนกันเลเวลก็สำคัญครับรอบนี้ฮะเจอกับ Shapeshifter ฮะแนวหน้ามีเป็นเว่ยด้านหลัง damage ครับชนะไปฮะ ซินด้าครับสองดาวสองตัวเรามีดุกอยู่ฮะเดี๋ยวหาไอ้สองตัวได้ก็คือไปสามดาวได้เลยส่วนซินด้าผมวันนี้ก็คือไม่เกิดฮะไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย ว่าเดี๋ยวเราไปเน้นทาง Warrior นะฮะก็เดี๋ยวต้องหาน้ำตาสักอันหนึ่งนะครับได้ซินด้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวขาดหนึ่งตัวสามดาวแล้วนะฮะโอ้โหตำราคุณสมบัติกันอีกแล้วฮะ โอเคเลยฮะมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่อย่างน้อยฮะเรามีที่ทุบเลยครับก็เดี๋ยวให้มันแบบสแกนสักรอบหนึ่งฮะค่อยใช้กันส่วนไอเทมเพิ่มเติมครับเดี๋ยวไปลุ้นกันใน Anvil แล้วกันฮะเป็นเสื้อก็ได้เป็นน้ำตาก็ได้ฮะแล้วก็มาคู่เลยอะมาเสื้อแล้วกันฮะขอยืนกันหน่อยดูดเลือดเดี๋ยวเป็น Warrior ขั้นสองครับก็มาช่วยดูดเลือดแทนแต่ต้องยืนให้ได้และไอเทมที่เหลือฮะมีเป็นผ้าคลุมกับอ่าจะอีเวนต์ชาวผมต้องเก็บเข็มขัดไว้นะผมว่าผมควรจะต้องเก็บเข็มขัดไว้เผื่อว่าตะหลิวมาเราจะเป็น Eldritch นะครับซึ่งจะมี charm ที่เคยให้ตะหลิวอยู่และถ้ามาเนี่ยเราจะมี charm ครบสามครับกับตำราคุณสมบัติตรงนี้ฮะเราก็ต้องเป็น Eldritch เหมือนกันนะครับจะมีโอกาสได้ไปสิบอยู่ซึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือไปเวลสิบยังไง โอเคฮะมาลองดูกันฮะตำราคุณสมบัติจะได้เป็น Eldritch หรือเปล่าโอเคสองแล้วฮะเหลือแค่ตะหลิวหนึ่งอันฮะกับต้องไปเวลสิบให้ได้และหาไบรอา อ่ะไปเวลแปดเลยดีกว่าฮะไม่รอแล้วใส่ฟิโอราไปครับพร้อมกับตรา Eldritch ฮะ รอบนี้ครับเจอกับซูก้าคราฟครับตอนนี้ผมสุ่มอะไรไม่ได้เลยต้องเก็บตังไปที่เวลสิบให้ได้กับเดี๋ยวต้องหาไบรอามาให้เจอนะครับถ้านีล่าแบกไม่ไหวก็คือต้องทำใจแล้วฮะตอนนี้ที่หนึ่งแต้มค่อนข้างเยอะอยู่และก็ตอนนี้เจอกับวูคองฮะสามดาวซูก้าคราฟไม่ไหวฮะนีล่าสู้ไม่ไหววูคองอย่างโหดเลย ชามรอบนี้ฮะมาเป็นดัมมี่เลยครับอ่ะมาดัมมี่ก็ดัมมี่ได้มาช่วยแท้งหน่อยแท้งเราน้อยมากฮะแล้วก็เก็บตังค์ครับห้าสิบ เจอกับโคโดเลยครับมีเป็นแฟรี่ด้วยเนี่ยคาริซ่าโคโดฮะคุณซูสองอันโคโดมาขั้นที่สองนะครับสี่ตัวมีมันติไซเกอร์ฮะแล้วก็หยุดเวลาเรียบร้อยฮะปายับยับเลยหูคุณซูอย่างโหดปาไม่หยุดยั้งฮะแต่ยังเพิ่งหนึ่งดาวครับโวลิแบร์ก็ไม่ตายฮะเรียบร้อย มีตราไหมมีตราแฟเอ้าวะ มีตา Eldritch นะครับได้เลือกคู่สุดท้ายโดนตัดหรือเปล่าคือไม่มีคนเล่น Eldritch เลยนะครับถ้าไปหยิบนี่คือโดนตัดแน่นอนต้องลองดูว่าล็อบบี้นี้จะใจร้ายกับเราไหมโอเคเหมือนจะได้อยู่นะฮะ Eldritch สิบต้องมาแต่ต้องหาไบรอาอีกหนึ่งตัว มีแผนสำรองกรณีที่ไม่เจอไบรอานะฮะคือทำตราอันที่สี่นะครับให้กับใครก็ได้เป็นสิบเหมือนกันนะฮะแต่ต้องหาตาหลิวก่อนซึ่งลุ้นชามนะฮะลุ้นชามเอา ประเด็นหลักตอนนี้ไปเวลสิบให้ได้ฮะตราครบและกับต้องหาไบรอาหรือไม่ก็ตาหลิวหนึ่งอันครับรอบนี้ฮะเจอกับเชฟชิปเตอร์สามดาวบานเบิร์ดเลยฮะลัมเบิลก็สามดาวครับโอ้โหแล้วมาเปิดคู่บลัสเตอร์กับเวยแพ้ฮะอย่างงี้เจาะไม่ไหวครับดิล่าเอาไม่อยู่เลยลีน่าไม่เกิดเลยอะ เก็บตังลงเลเวลรัวๆฮะต้องไปสิบให้ได้ครับรอบนี้เจอกับซูก้าคลาครับเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดน้ำตาลลีล่าไหวหรือเปล่าฮะปะทะอยู่กับเกวนฝั่งเขาฮะเกวนเขาจะมีเป็นซาเลเกกด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรียบร้อยฮะเก็บไปได้อ่ะสู้ได้อยู่โอ้โหแต่วูคองติดปัญหาวูคองเนี่ยฮะวูคองอย่างถึกเลยโอ้โหจบ ฟิโอราครับสองดาวครับมาช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่า <laughs> ผมจะขาด warrior อีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นสี่ warrior ซึ่งอาจจะทำให้นีล่าดีขึ้นหน่อย โอเคฮะคาตาลิน่ามาแล้วนะครับก็เป็นสี่ warrior ได้แล้วและก็มาเลยครับ charm ที่ผมต้องการตะหลิวฮะ แผนสำรองเรียบร้อยฮะกรณีไม่เจอไบรอาเหลือแต่ว่าไปเวลสิบครับซึ่งแต้มเหลือสามสิบแปดก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันอะตอนนี้ฮะเวลเก้าก่อนใส่เป็นสี่ warrior ฮะแล้วก็ทำตราให้กับคาตาลีน่าไปและตราสุดท้ายใส่ให้ใครก็ได้เลยถ้าไม่เจอไบรอานะอะไอเทมฮะเดี๋ยวเป็นซาเลเกกแล้วกันครับเพิ่มเติมมาเรามี buff ของซาเลเกกอยู่ฮะให้กับฟิโอราไป ก็จะเหลือไอเทมสุดท้ายนะครับไอเทมสุดท้าย Quicksilver นะฮะก็ไม่แย่เท่าไหร่พอได้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนตอนนี้เก็บตังค์ไปเวลสิบให้ได้ซึ่งถ้าไปได้คือจบเลยนะครับสู้ได้แน่นอนต้องการเงินเจ็ดสิบหกนะฮะขาดอีกยี่สิบกว่าก็ลุ้นๆอยู่อะลุ้นแต้มเหลือน้อยอยู่เหลือหนึ่งเหลือสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอกับนี่ครับสามดาวบันเบอร์บีเป็นเบดเวก้าฮะแพ้ไปครับ ยี่สิบสองแต้ม แพ้ได้อีกแค่รอบเดียวนะครับก็จะแตกเลยอะนาบีฮะสองดาวนี้จำเป็นที่เหลือเรา ขายทิ้งแล้วกันครับเดี๋ยวเอาเวกมาก่อนฮะเวกมาดุบแล้วมาขายเอาเงินฮะสามทองมา ขายขาย มันจะขาดตังค์เท่าไหร่เอ่ย หกสิบแปดไม่พอฮะได้อีกรอบหนึ่งอะ แพ้ได้รอบสุดท้ายแล้วนะครับแต่น่าจะทันอยู่ผมว่าน่าจะทันยี่สิบสองแต้มน่าจะเหลือสักนิดหนึ่งอะแล้วเราก็ใส่เป็นตราเข้าไปให้กับใครก็ได้เลยนิล่าตอนนี้เจาะไม่ไหวครับและมีคนรอดูซิลเอลดิดด้วยโอ้โหเจอกันเจอกันได้ดูแน่นอน โอเคฮะสี่แต้มนะครับถ้าสิบเอลดิดสู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ อือหือตอกย้ำ ตอกย้ำความเป็นเอลดิดฮะมาไม่ต้องทำตรามีตราฟรีให้ครับใช้ได้หนึ่งรอบแล้วผมโอ้โหใช้เงินเพลินไปหน่อยลืมดูว่าไปสิบไหวไหมซึ่งก็ไหวแหละแต่ดึงนาซัตไม่ได้เลยดึงนาซัตไม่ได้ก็จะมีเป็นเชนนะฮะอ่ะเชนไปใส่ตราได้อยู่สิบเอลดิดเรียบร้อยครับรอบนี้โอ้โหดีแบร์ไอเทมแสงสามอันนะครับโคตรโหดบอกเลย มาครับสิบเอลดิดฮะเจอกับซูเปอร์คราฟกันก่อนฮะวูคองสามดาวแล้ววูลิแบร์เปิดมาทำมานี่ฮะสถานะโอ้โหตัวใหญ่โผล่มาฮะทำ stun ไปอีกและก็คำรามครับใส่ฟ้ามาเต็มสนามชนะไปฮะ ประเด็นคือเอลดิสของเรามีไอเทมด้วยนะสิบว่าโหดแล้วนี่แปะไอเทมมาอีกนะฮะอ่ะไอเทมขอเป็นแท้งบ้างนะครับไอเทมแท้งวันนี้ไม่มีอะไร เกวนมาอีกหนึ่งตัวนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มหาปลายอาเล็กน้อยดีครับอ่ะเราเปลี่ยนเป็น Shapeshifter สักขั้นหนึ่งแผนสำรองเราได้ใช้ฮะกรณีไม่เจอปลายอาก็ทำสี่ตรามันไปเลย โอเคฮะไม่เจอปลายอาจริงจังอ่ะดึงชามกันดีกว่า สิบสองแต้มที่เหลือฮะน่าจะได้อยู่ฮะจบในรอบนี้ได้อยู่ครับแล้วก็สามดาวบานเบอร์สุดท้ายเราเจอเวก้าฮะวอลลีแบร์โดดไปทำสถานะกับตัวใหญ่โผล่มาก็สตันต่อครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยฮะและก็สายฟ้าลงมาเรียบร้อยครับ โอเคฮะวันนี้อยู่กันกับสิบ Eldritch นะครับถ้าไม่ได้ loot subscription นี่คือไม่ได้จริงๆนะทั้งเงินทั้งตัว emblem จะขาดมากๆเลยซึ่งก็จะได้เห็นว่าดิล่าฮะไม่ไหวจริงๆใส่แทบให้เต็มที่แล้วนะสุดท้ายคือสู้วูคองไม่ได้สู้เวก้าไม่ได้ฮะตีช้าไปหน่อยเอลดิดต้องการสิบเอลดิดฮะถึงจะสู้ได้เจ็ดเอลดิดก็ไม่ไหวนะครับพอซินด้าโดน nerf ไปคือแทบจะเล่นไม่ได้เลยจริงๆแต่ตอนที่ยังไม่ได้ nerf ซินด้าซินด้าก็ไม่ได้อยู่กับเอลดิดนะซินด้าไปอยู่กับเชฟชิปนะครับกับอินแคนเตอร์ซึ่งก็เล่นเอลดิดก็ต้องหาตราฮะให้ครบครับไม่งั้นก็ไม่เกิดนะอ่ะโอเค จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ